ยายมอดสิขึ้นเวทีแล้วแปลงร่างแล้วพี่น้องแปลงร่างแล้ว
แปลงร่างแล้ว
เป็นยายแล้วบัดเนี่ย เป็นยายแล้วเป็นคุณยายแล้วมื้อนี้
บ่กินค่ะบ่กิน
โต๊ะยายคือเลิศแท้มื้อนี้
ตัวใหญ่อะ
โต๊ะกินข้าวแหม กับกระจกแต่งหน้าแหมข่อยมักคักไอ้เปา ข่อยมักกระจกแต่งหน้าคัก ปานนี้ล่ะ
เป็นตาแตกเป็นตาตอดปวดแหม
เป็นหยังอีกบัดนี้ โอ้ย อันนี้หยังเนี่ยค่ะนี่
นกกระแดดเด้าจ้า
นกกระแดดเด้าแต่เด็กว่าแมงงอดว่าแมงเงา
เข้าใจผิดบ่ค่ะ
<laughs> เจ้าเบอร์ ต้มปลาใส่ปลาแดกแซ่บๆ ปลาดุกปลาแดกแซ่บครับ
ฮะ
นั่นแหละเป็นตาตอดปวด สรุปแต่งหน้าเป็นแมงงอดหรืออหย่าง
ตอดบ่ปวดจ้า ตอดตาย
สรุปแต่งหน้าเป็นแมงงอดหรือเป็นแบบ
เซนตาคลอส เซนตาคลอส
โอ้ย
เซนตาคลอสที่นี่
แมวยังยอดปี
ใกล้ปีใหม่แล้ว เซนตาคลอสบ่ทันได้ลอกคราบ
ไม่เป็นซานตาคลอสกับหนูมันเขาเรียกว่า
ยังไม่ลอกคราบค่ะ
ได้ ถ้าคลอสยอดปี
ครับผม
นี่ไปสปอนซิเบอร์ตาน
จะมีหลายยี่ห้อใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
เอาลงแน่น่ะ บ่ได้เด้
จ้า
พ่อขึ้นฉากได้ครับเนี่ย
ฉากนี้เราต้องไป ฉากยักษ์
ฉากยักษ์นะครับ ยักษ์อย่างนี้เป็นแม่กระเบื้อ ไปส่งยายขึ้นเวทีกันครับพี่น้องบัดเนี่ย ส่งยายขึ้นเวที ยักษ์เฒ่า
พี่น้องเอ๋ย
ยังเนาะบัด
นี่ยังนอน พี่น้องเอ๋ย คันมีเรื่องบ่สบายใจให้ไปโลตัสกับบิ๊กซีเด้อ
ไปว่าสั่นบ่บัดเนี่ย
พี่น้องสิพ้อทางออก
เอาคือว่าทางออก
เขาเขียนไว้อยู่ในทางออก
โอ้ย ยายก็ได้ ส่งยายขึ้นเวทีครับพี่น้อง ส่งยายขึ้นเวที โอ้ สาธุ พี่ตาผู้เป็นตาตอดปวดพะโล้เถอะนะ สวัสดีก่อนนะครับผม ไปแล้วนะครับ พี่น้องก็กำลังสิเดินทางมานะครับ ใกล้นะครับ นะครับ ตลอดนะครับผม
ว่าไงครับ ว่ายังไงคะ
เซ็กเศร้ามาขึ้นทั้งเวทีเลยเนาะเซ็กเศร้านั่น
เซ็กทำไมอ่ะ
ฮะตอนเซ็กเศร้าเลยไหม
คือจะบ่เคิน
ขึ้นอยู่ป่ะ
วาย มันหนักไม่อยากเว้าอะไรเขาเจ้าโศกันก็เลยบ่อยากโศน้ำเขาเจ้าปล่อยเขาเจ้าโศ
ไปว่าไอ้นอกหอยเลื่อมทวงไงเนี่ย
อ้อ
น่าว่าน่าสีบ่อยได้เมื่อวานเนี่ย
ผู้ใด
อุ้งยิง
ว่ามองไหน
เอามากรุงเทพจำไหนบ่เคยนอนอัน ไอ้หนางานกับหมูจักเทียเด้อ
<laughs> ภาคไหน
เออ
ภาคไหนหันกัน หันมีช่วงเอาดีเด้ง
ตลอดนะครับผม
อะไรดอก
ครับพ่อครับมันๆครับปังมื้อนี้
มัน
ครับผม
สายตาที่เดียวมอง
น้องห้องมากแล้วนะครับ
ยังเห็นน้องนั่งควง สาย และเบิ่งวิวแกงบ่ สดใส เจ็บในอกข้างซ้ายเห็นแฟนอายเบียดไหลเขา โอ้ย และเจอจังจาง เห็นเขานะกอดเจ้าอายกอดเขา น้ำตาไหล และแกงเรื่องจานสังหารใจ เจ้าเปลี่ยนไป นำเขา จอย อาลูกขึ้นฟ้าน้ำกันพี่น้องครับ ขอเสียงคนขอนแก่นอยู่แล้วมีบอกคนขอนแก่นอยู่เนี่ย บาดหลายอยู่ตัวเนี่ยผมอำเภอพ้นเด้อ <laughs> ขอบคุณครับ ใครอยากคุ้ม ขอบคุณครับผม ลมวอยวอยแดดอ่อนๆก่อนตะวันตกดินเราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักพี่มีเขามาปนน้ำตาหล่นบนแก่งหินเขากอดกันเคยสำคัญแต่วันนี้เราไร้ค่าหมดราคาในสายตาเจ้านางแก่งเลิงจานน้ำบ่เคยขาดสักบาทแต่ทำไมแถลงน้ำใจต่อกัน
ยางมาหลายยางมาหลายครับพี่น้อง ยางกำลังจัดหา คนเริ่มเยอะแล้วครับ วันนี้ไปทาง
ปฏิสัมพันธ์ผู้บ่าวเมืองสา
วันนี้ไปทางตีหนึ่งนะครับ
รคาม ขอบคุณรางวัล
ตีหนึ่งโดยประมาณนะครับพี่น้องมื้อนี้
มองริมน้ำและแกงเลือกจานใช้ทานน้ำกองใหญ่มองริมน้ำและแกงเลือกจานใช้ทานน้ำกองใหญ่ใจคนบ่กว้างคือน้ำแกงเลยความเขาเย้ยด้วยพี่มาคอยเขาใจบ่อยู่เดียวคืออายเป็นคนไปเป็นใจบ่หูจูบ่บอกกับหูว่าถูกแล้วหาน้องไอ้กับเจ้าอยู่แกงเลือกจานเป็นตาบ้านตอนกันนอน
คือเบื้องหลังนะครับพี่น้อง
ใจหมอใจมาให้
เบื้องหลังนะครับผมการทำการแสดงเดี๋ยวเขา
ใจไหนบ่ไก่แก่ แต่
พยายามไปเบิ่งอยู่ใต้ล็อกข้างนึงนะครับผม เราจะไปใต้ล็อกนะครับ วันนี้มีสินค้าอะไรไหมนี่ครับ
มีเลยจ้า
ไม่มีสินค้าเลยสิ
ช่วงนี้เงียบเหงาแฮง
เงียบเหงาเงียบ
นี่หน่อยสิ นี่เลยค่ะ ตกอย่างเดียวค่ะ
จะตบ หวานใส่จ้า ร้านหน่อย กำลังเข้ากับเสียวรถบัสมาอ้อมไปนะครับ อ้อมหลังเวทีไว้นะครับ
นอน กินข้าวยัง
กินแล้วครับ